โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีชุดใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือชุดบลูมัมมี่พร้อมคาตานะนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะครับ มาทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ทุกคนเริ่มต้นที่ เจ็ด เพชรนะครับ มาแล้วก็จะทำการสุ่มชุดนี้แล้วก็ไปรีวิวกันในเกมเลยนะครับ ทุกคนนี่โอ้โหดูดีโอ้โหโคตรเท่อะครับนั่นนชุดบลูมัมมี่นะครับ อารมณ์คล้ายๆมัมมี่เลยอียิปต์นะครับ ทุกคนดูดิโอ้โหแบบโอ้โห แบบโอ้โห โคตรเท่อะมีหัวใจ นั่นในด้วยชุดก็เฟี้ยวอยู่นะเอาจริง ไปเราจะทำการเอาออกสองอันเหมือนเดิมนะครับ เราจะเอาตาล่าแล้วก็ skin ปืนอันนี้ออกนะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับเพิ่งผมมีละ มาเพชรเรามีอยู่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ ผมได้เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา เริ่มต้นที่เจ็ดเพชรนะครับ ทุกคน ไปเราจะเหมาตู้เอาทั้งคาตานะอันนี้ เนี่ยคาตานะก็โคตรเฟี้ยวเลยนะทุกคนดูดิ โอ้โหแบบถือแบบเท่มากนะครับ ทุกคนแล้วก็ปืนพก ยูซี่นะครับ บวกความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็บวกแม่นยำลบความเร็ว reload นะครับทุกคนแล้วก็ชุดบลูมัมมี่ไปเจ็ดเพชรแรก ขอให้ออกเลย เว้ยเว้ยโอ้ยโอ้โห เอ ดับเบิลยู โธ่นึกว่าได้ชุดเลยเจ็ดเพชร ไปครั้งที่สองสิบเก้าเพชรนะครับ ตู้นี้ก็จะหมดเท่าไหร่วะ ยังไม่ได้ดูเลย เจ็ดเพชรสิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สองเก้าสาม เก้าเก้า สี่เก้าเก้า นะครับ หมดประมาณ ไม่ถึงพันหกเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะตีไปกลมๆเลยพันหกอ่ะ ไป อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ง skin ปืนมาอีกแล้วว่ะ ไปครั้งที่สามแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนอุ้ย อุ้ยอุ้ยครั้งที่สามก็มาเลยว่ะนั่นนั่นเขาเท่เลยอะครับ เป็นไงล่ะสวมใส่เลยละกันใช่ไหมวะครั้งที่สามไหมเออไปเราจะเอาคาตานะด้วยนะครับทุกคน ไปคาตานะมา อืมผมว่าน่าจะได้เหมาตู้อ่ะดูทรงละแต่ไม่เป็นไรเพชรผมเยอะนะครับสุ่มแบบคนรวยไปเลย โอ้โหฟาร์มาสมาทำไมเนี่ยน่าจะได้เหมาตู้หรือเปล่า อุตส่าห์ได้ชุดมาแล้วเอ้ยได้คาตานะว่ะไม่เหมาตู้นะครับทุกคนพอแล้วยูซี่ไม่องไม่เอาแล้วนะครับทุกคนเอาแค่คาตานะพอ คาตานะกับชุดโอ้โหไม่หมดตู้นะครับทุกคนหมดไปประมาณเท่าไหร่เอง เท่าไหร่วะสี่ร้อยอุ้ยหมดไปประมาณแปดเก้าร้อยเพชรเองนะครับทุกคนชุดนี้ผมได้ทั้งคาตานะแล้วก็ชุดมาเลยนะครับ ไหนได้ชุดมาแล้วในคาตานะอยู่ตรงไหนอะ ขอใส่คาตานะแล้วก็ไปลุยในโหมดแรงหนึ่งสี่เลยนะครับทุกคนนี่เลยคาตานะเราโอ้โหชุดบูมัมมี่ ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยไลค์นะครับไปไปดูกันในเกมได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็มากับชุดบลูมัมมี่นะครับแล้วก็ได้โดดไปที่วงฟ้าด้วยนะครับเพิ่งสุ่มมาเลยทุกคนเนี่ยต้นคลิปมาแล้วก็มาพร้อมกับชุดบลูมัมมี่สีน้ำเงินนะครับ ชุดบลูมัมมี่มีคนยิงกันเต็มเลยตรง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 โอ้โหชาร์จเลย จังหวะนี้น้องสาว น้องสาวโดนหัวไปดีนี่ยังไงใบสั้นซ้ำไปก่อนเลยอันดับแรก โอ้โหแล้วคนยิงลูกซองอยู่ไหนวะบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ ไอตัวลูกซองอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่หรือเปล่า นี่ไงคิวที่สองมาละ นี่ไงชุดพี่เท่ไหมน้องบูมัมมี่ โคตรเฟี้ยวอย่าลืมไปสุ่มกันนะ ใครโดนผมยิงก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะน้องอยู่ไหนวะ หมดยังเนี่ยทุกคน หมดจังว่า ไม่เห็นมีเลยนะครับน่าจะไปหมดแล้วหรือเปล่าวะ เป็นไงล่ะชุดโคตรเท่เฮ้ยมีชิปปั๊บปืนด้วยสวย ลุยกันเลยนะครับทุกคน ชุดก็ดีไซน์มาแบบโคตรเท่เลยนะครับทุกคนดูดิ เป็นไงเป็นแบบมัมมี่แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยผมว่าเท่นะชุดเนี้ยแล้วก็มีหัวใจตรงกลางด้วยนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวอย่าลืมไปจัดกันเลยจริง เท่มาก แถวนี้มีคนไหมเนี่ยโอ้โห คนแบบค่อนข้างที่จะลดไวนิดหนึ่งนะครับทุกคนยี่สิบเก้าคนแล้วว่ะ เกมนี้เราจะถึงยี่สิบคิวเนี่ยเอาเอามาแต่ไหนครับอุ้ยหมดตี้เลยว่ะอุ้ยโทษทีครับน้องสาวที่มาเจอพี่นะน้องโอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย โหของอย่างฟูเลยทุกคน ขออนุญาตฟาร์มเลยละกัน สามคิวแล้วว่ะกับยี่สิบเจ็ดคนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอซื้อของก่อนในตู้ก่อนดีกว่า มีอะไรขายบ้างเอ้ยไอวอลสามลูกสวย ไปลุยกันต่อนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับทุกคน โอ้ย ดาวไปดีนึงมาดิ ขออนุญาตซ้ำก่อนเลยเดี๋ยวขอชุบกันได้ ทุกคน น่าจะอยู่ด้านหน้าผมหรือเปล่านะครับคนนี้ อุ้ยไม่โดน โอ้โห เกือบตุยมาดีน้องโอ้โหถ้าผมไม่ยิงก่อนผมตุยก่อนนะน่ะ นี่ไงสับไปก่อนเลยมีอะไรบ้าง โอ้ยของค่อนข้างที่ฟูนะครับแต่ขอพันยาก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ห้าคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน และตอนนี้เราก็ได้เดินมาที่อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก <laughs> ไปเฮ้ยมีคนฝั่งนี้มีคนฝั่งนี้โอ้ยยิงกันสนั่นหวั่นไหวเติมตามเติมตามเลย ขออนุญาตหล่อยได้ไหม ขออนุญาตหล่อยได้ไหม โอ้ยตก เอาแล้วว่ะต้องชาร์จแล้วแหละ โอ้โหเจ็บมากนะครับทุกคนไปเลยปืนบั้งไฟไป ดาวหนึ่ง มีอีกไหม ซ้ำไปก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้คิว อุ้ยข้างบนข้างบนตกลงมา ตกลงมาแบบนี้ก็เป็นคิวที่เจ็ดไอพี่ดีครับน้อง ตึงปะล่าตอนนี้เราก็ได้เจ็ดคิวแล้วนะครับทุกคน เอาวะนี่ไงดาวอีกหนึ่ง แปดคิวแล้วนะครับมาดิ เอาวะ ทางนี้เอ้ยทางนี้มีตัวด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวชุดบูมัมมี่เราต้องออกลงแล้วไอ้น้อง ชุดใหม่ของพี่ พี่เพิ่งสุ่มมาสดสดร้อนร้อนเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเพชร ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบอะประมาณนี้นะทุกคนมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิปืนหมาพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะซ้ำไปก่อนเลยนะครับกลัวเขาชุบกันปะ มา ออกมา มาเป็นคิวที่สิบไม่พี่สนองสิบคิวแล้วว่ะทุกคนเฮ้ย ยี่สิบคิวแล้วก็ที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลทุกคน เฮ้ยสิบเอ็ดคิวโอ้ยแล้วผมไปลาดใครวะเนี่ย เอาจัดสิบเอ็ดคิวแล้วอ่ะ ตึงเกินชุดบูมัมมี่ เดิน ต่อแตะต่อแตะหาคิวนะครับคนก็สิบห้าคนแล้วนะครับทุกคน ห้าคนสิบห้าคนแถวนี้มีคนไหมจ๊ะมีคนไหมจ๊ะมีคนไหมจ๊ะ มีคนไหมเอ๊ะใครไปยิงอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ข้างบนหัวเราวะ นี่ไงดาวหนึ่ง ดาวสองมาดิ ซ้ำไปก่อนเลยโอ้โหโอ้โหนี่ไงสิบสองคิว สิบสามคิวเอ้ยซ้ายมาทุกคน เกินไอ้นี่ก็จอบจะจะยิงผมเลยนะครับทุกคน มาดิดาวไปดิคิวที่สี่ ด้านหน้าผมก็มีคนนะครับตอนนี้ก็สิบสามคนแล้วนะครับทุกคนนี่ไงยิง skill วิ่งเร็วโอ้ยโอ้ยขวามือขวามือ ดาวไปอีกหนึ่งนะครับเอ้ยใครไหวขออนุญาตซ้ำก่อนเลยละกันไอ้น้องโอ้ยโดน เอ ดับเบิลยู โหโคตรแรงเลยเกาะกระจุยเลยนะครับจังหวะนี้ ซ้ำไปก่อนเลยคิวที่สิบสี่เรามาแล้วคนก็เหลือสิบสองคนนะครับจังหวะนี้ทุกคน ก็ถึงจุดคลายแมตช์แล้วนะครับขออนุญาตซื้อเกาะก่อนเลยเฮ้ยผมมีเกาะเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตซื้อของก่อนมีอะไรบ้างอ่ะโอ้ซื้อเกาะใหม่เลยกู ไป อุ้ยชิปเฮ้ยปืนผมยังไม่เวลสามเลยนี่หว่าซองยาวทุกคน ไปแล้วลุยกันต่อเฮ้ยมีคนด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครชักปืนอยู่แถวนี้ เก็บเหรียญไปก่อนเลย สิบสี่คิวแล้วจะถึงที่หนึ่งแล้วได้ยี่สิบคิวไหมเนี่ย ชุดบูมัมมี่โอ้ย snipe ก็สับเอาสับเอาเลยว่ะไอ้นี่เฮ้ย ดูดิดูมันสับ snipe ดิทุกคน เกินไปว่ะ ดาวไปอีกหนึ่งนะครับ ซ้ำไปก่อนเลยคิวที่สิบห้า มาดิ จุดคลายแมตช์แล้วนะตอนนี้ทุกคน เอาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนอานนท์โดน อานนท์โดนอานนท์โดน ใจเย็นก่อนครับพี่อุ้ยมีคนชุบฟรีด้วยว่ะทุกคน เก้าคนแล้วนะครับจังหวะนี้ ผมว่าผมต้องเอาที่หนึ่งมาฝากทุกคนแล้วแหละ โอ้ยขี่รถมาเต็มเลย รถล็อกป้อมไว้เนี่ย รถไม่ล็อกอุ้ยหลังมาอีก ดาวอีกหนึ่ง วิด้านหน้าผมมีตัว หน้าก็มีตัวนะครับ เอ้าเรียบร้อยนะครับโดนเขายิงอ๋ออุ้ย คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวน้องใจเย็นก่อน พี่ขอพันยาก่อนนะครับเจ็ดคนผมว่าน่าจะถึงยี่สิบคิวอยู่มั้งหรือเปล่าวะถึงหรือเปล่าวะน่าจะถึงอยู่นะครับทุกคน ไปลุยกันต่อนะครับบูมัมมี่ ใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะขอสักร้อยไลค์นะครับ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปไม่โดนหัวเลยไว้ตัวนี้ เกินไป หูแล้วมีมีคนชุบฟรีด้วยทั้งสองคน ด้านขวามือนะครับ เอาตุยแล้วตัวหนึ่งตุยหรือเปล่าวะหรือเขาชุบได้ปะ แปดคนแล้วทุกคน เจ็ดคนเหมือนเดิม เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้เสร็จผมแน่เลย สองตัวนี้ ไอ้สองตัวนี้ มันเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยหรือมันคนละตี้กันวะ โอ้ยซ้ายมือก็แจมจังเลย ใจเย็นก่อนพี่ เรียบร้อยกำลังจะชุบเพื่อนได้เลยคนนี้ sorry ว่ะน้องที่มาเจอพี่ สิบเจ็ดคิวแล้วอ่ะทุกคน อีกสามคิวเราก็จะได้ยี่สิบนะครับแล้วผมจะเอาที่หนึ่งด้วย นี่ไงปลอมเป็นพุ่มหญ้าเลยน้อง เอาว่ะคิวที่สิบแปดมาว่ะ มาว่ะก็มาว่ะ แปดคิวแล้วทุกคน เราจะได้ยี่สิบคิวแล้วก็ที่หนึ่งไหมเนี่ย เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน โอ้โหยาใหญ่กระสุน เอ อาร์ เยอะจัดเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ อยู่ไหน ขออนุญาตชาร์จ โอ้โหไม่ดาวทุกคน อุ้ย แล้วใครยิงกันนี่ไงเก็บหมดตี้แล้วผมลาดเขาด้วย มาอีกดีดาวอีกหนึ่งนะครับเฮ้ยยี่สิบคิวแล้วว่ะทุกคนตึงเกิน เฮ้ยใครมาอีกวะ ได้ยินเสียงโดดหน้าต่างนะเมื่อกี้ มาดีเก็บหมดตียี่สิบเอ็ดคิว นี่ไงนี่ไงผู้ไม้ทุกคน หุยไม่โดน โอ้ยไม่โดนเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นก่อนครับพี่อุ้ยอุ้ย แล้วดันไปติดเล่นเกินในที่นี่สวยแล้วอานนท์สวยแล้วมึง สวยแล้วมึง เข้าได้ไหมวะเนี่ย เอาโอ้โห จบกันเลยที่หนึ่งผม โอ้โหอุตส่าห์ฆ่าตั้งยี่สิบกว่าคิว ยี่สิบเอ็ดคิวอ่ะโอ้โห จบแล้วทุกคนไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ แต่หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดคิวตึงเกิน